อันนี้คือขั้นตอนยังไอ้มิน
ครับอันนี้
ขั้นตอนนี้นะ
หั่นชิ้นครับลวดจุ่มครับนี่
อ่า ทำ เออ หั่นหรือซ้ำแหละเป็นชิ้นเพื่อที่เป็นปลาจุ่ม นี่ครับนี่
พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟครับ
นี่ ชำแหละแล้วนะครับนี่พร้อมจะเป็นปลาจุ่มนี่เนื้อที่เหลือนี่อันนี้ได้ถาดหนึ่งแล้ว
วาซาบิวาซาบิ
อันนี้ นี่ นี่โดยกุ๊กญี่ปุ่นนะครับเหมือนเดิมนี่ครับ อันนี้คือ อันนี้คือไส้มันนะครับนี่ของแท้นะครับนี่กินแล้ว ของขึ้นเลยนะครับนี่ของดีอันนี้หัวจะต้มนี่หัวก็ นี่หัวปลาโดนะครับหัวหนึ่งต้มกินอิ่มเบิด เงี้ยน ครับ
หมอเมื่อกี้
ครับ
หมอเมื่อกี้
เนี่ยดังว่ามันตาแดดนี่
นี่ครับเจ้าภาพหลักครับ
ทอดเหรอ
ท่านพอสิโรธ
ทอดคือกากหมูเนี่ย
ครับ
ทอดเหรอ
กับป๋า
ถ้าทอดเราคือกากหมูเนี่ย
นิด ป๋าพง
ต้มซุปหางวัว
ลอตเตอรี่ลบยังไง
อ่าต้มสุกมังม่วนครับเด้อมื้อนี้เด้อ
มี นี่ต้มซุปหางวัวป๋าพงกับ
อ่า
ป๋าพงมาป๋านิดเฮ็ด
สองเมนูมื้อนี้ครับปลาจุ่ม
อืม นี่ต้มซุปหางวัว
อ่าต้มสุกมังม่วนสุกแล้วครับยังปลาจุ่มเนี่ยนี่กำลัง
นี่ เอา มีทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำบาดเลยมื้อนี้จังบ่แต่ว่าหาคนกินน้อยโพดมื้อนี้ เออ
ผู้ใดว่างพ่อมาได้ก็เชิญนะครับเด้อ
อ่า นี่ชำแหละ
มาหน้ากันนั่งอยู่เนี่ย
อร่อยอร่อยนะครับนี่
อันบ่ใจเนี่ย
ครับ
อันบ่อันบ่ใจอยู่เนี่ยนะ
เออ นี่ นี่ไหน
ปลาอะไรน้ำปลาอะไรน้ำปลาอะไร
นี่นี่ละคนกินมีซ้ำนี่แหละครับซ้ำเห็นอยู่นี่แหละ นี่
หน่อยก็กินตามหน่อยหลายก็กินน้ำหลายก็ที่
นี่ เพื่อยันเมียก็จะมา
นั่งบ่ล่ะ
ฮะ
ฮะ
ผู้ใดยันเมียก็จะมา
ฮะ
ผู้ใดยันเมียก็จะมา
บ้าน
เออ
มีหมองนั่งว่าจังไงเนี่ย
จังไรอีนี่ยังไงวะจี
อืม
อืมเห็นไหมนี่โอ้กุ๊กนะครับ นี่
ที่ทันครับก้างไม่พอโตครับ
ครับพิธีพลัน ไม่มีก้างครับ
ก้างนี่ถอดเรียบร้อยครับผม
ขาจอมันมีจักอัน
นี่
สองอัน
ซอย
ก้างกับถอดแล้วครับ
ปลานีดนะครับซอยปลานีด
ขาสองหูสอง
วาซาบิกับอายครับผม
ซอยปลานีดนะครับ
เข้าใจครับเพราะว่า
โอ้ดีตอนยังได้อยู่
มาจากญี่ปุ่น
แซ่บๆกันปลาจุ่มปลาชะโดนะครับนี่
กำมอง
ปลาชะโด
เรียกว่าว่าข้าวเลย
ถูกไส้เบ็ดไส้เบ็ดเพียกเนาะไส้เบ็ดเพียกบัดเบ็ดเพียกเบ็ดห้าวเนี่ย
ย่างไว้อยู่
เบ็ดสายนะครับ
ย่างไปจุด
ลำน้ำพองเพิ่นใส่ในลำพองเลยนี่ตัวนี้ฮาโลครับนี่
ไปซื้อนี่
เพิ่นขายให้สามร้อย
แปะบ้านหลังคุณ
ตัวโว้ตัวใหญ่ คิดว่าใหญ่กว่าขาตัวผมแล้วครับ
โลหกสิบบาทครับ
ครับซ้ำอุ้มลูกน้อยพุ่นแล้วครับ
สามโลสองเลยว่าปลาตัวนี้
อืม
ห้าโลครับ
ฮาโลครับ
โอ้
ใหญ่กว่าขาตัวผม จักหน่อย
เฮ็ดต้มปลาเฮ็ดคือจังสมปลาฟองบ่นี่เนี่ย
ครับ อืมกูเก่ากูคนเราคนเดิมล่ะอย่าเพิ่มเบื่อ
อยู่พ่อสิมันสิหลายปวดผมว่า เอาเอาไว้ต้นทำอยู่เนาะ
เอาเอาไว้เพิ่นเฮ็ดอันสมน้ำ
เพิ่นนั่นไม่ใช่หรอเพิ่นนี่แก
ครึ่งนึงนี่นี่พุ่งมานี่นี่พุ่ง
นี่ นี่เครื่องนึง เครื่องนึงเฮ็ดปลาจุ่มเครื่องนี้ไว้แต่ฟักเฮ็ดสมปลาโด อ่าแซ่บๆอาหารอีสาน
เราเสียจับไป
แซ่บตายขึ้น
โอ้เดี๋ยวพวกข้าวเนี่ย
อ่า
คั่วไปกับพวกข้าว
เพื่อบ่ข้าวมันปลาแม่น้ำใหญ่เนาะ
บ่ข้าวบ่ข้าว
บ่ข้าวเลยนี่
ข้าวจังไหนไปเหมือน
นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ขนาดตัวบักใหญ่นี่คั่วบ่ข้าว
บ่บ่บ่ข้าวนี่ได้ไอ้
บ่คือปลาคอปลานี่มันสิหอม
แต่ท่านเลขาเจ้าไปใส่
นั่นบ่ครับ ปลาโดมันสิหอม
ห้องได้เปลว
ปลาโด
อันนี้พวกเอาไว้ขั้นสมบ่ครับเนี่ย ไว้ขั้นสมบ่เนี่ย
กันเลย
พักพักไว้เป็นหยัง
สับสับทั้งหมดเลย
พักไว้โลด
ฮะ
ผมเสียน
สับทั้งหมดเลย
หนังเอาหนังออกเอาหนังออกแล้วมันจะงามเนาะ
ไม่เป็นสับทั้งหมด
ขั้นสมเนาะ
แหมกันจังไงแหละเนาะ
เออ เพราะ
เอาหนังออกมาทอด
ซอยไว้ก็เลยเนี่ยมันก็ฟักอย่างเดียวก็ได้ ครับ
มันยาวแล้วมันจะไฟ
หรือฟักไว้เลยก็ได้เออ
สับเลยสับเลย
ครับนี่
ไม่ยากไม่ยาก
เอาให้อยากเปลี่ยนเมนูเลยครับ
นี่ครับ เฮ็ดไปครึ่งนึง
ว่าจะซับไป
มันก็นี่อันนี้เซ็ตสมนี่ครึ่งนึงครับ
ครับอันทอดทอดทอดหนังครับ
โอ้ สิบ่ได้หลายห่ออยู่ติ
โอ้ยนี่อะไรเนาะ
เราอันแนวเราเราเราเขา
ประมาณ ห้าสิบห่อได้วะ
เราผงเว้ย
โอ้ได้นะครับ
เราผงใส่โซดาว่า
อืม เฮ็ดสมสิได้ประมาณห้าสิบห่อนะครับ
ขายได้เงินจะเป็นพันครับเนี่ย
ก็มากินเหล้าขาวอะไรวะ
อ่า
ไอ้สมเราขายได้เงินเป็นพันครับเนี่ย
เงินเป็นพันในห่อละสิบบาท
นะครับเนี่ย มาครับเนี่ย
นะ
ไม่มีหนัง ไม่มีกระดูกครับผม
ไม่มีกระดูก ผู้สาวมากินข้าข้อกับสิ
ทำหา
เออ
พ่อขั้วเลยครับ
สีเขียวออกให้
พ่อขั้วดูได้เองครับ
เออ เดี๋ยวพอขั้วพาไป
หาหมอดอก
พยาบาล
พาไปเอาออกดอกก้าง
เออออกก้างยันแต่มันค่าอย่างอื่น งั้นวะ <laughs> ยันแต่ค่าอื่นนั่นว่าพอครับ
ก้างของเรายังค่าอย่างอื่นนะผมว่า
ผู้สาวมากินยันแต่ค่าอย่างอื่น
โอ้
ยันบ่มีแต่ก้างไง
ว้ายจังไหนก็จะมาหาค่ายจังไหน
ยันแต่ ยันค่าแต่ค่าอย่างอื่น
โอ้อ่ามามาครับมา
อ่ามาครับนี่ บ้านเลขที่เจ็ดสิบเนาะ บ้านเลขที่เจ็ดสิบนี่นะครับ คุณนะ อันพออันนี้พอควร ซุปหางวัวติ
ก็ว่าสุบังว่ามา แต่เบตงหมดเลย
ห่วงกันห่วงห่วงกันห่วงกัน
เออ เออ
แต่เบตงเลย
ปลาพงเจ้าภาพหลักหางวัว
เออ
ปลาพงลอตเตอรี่นะครับ
โอ้ยตั้งแต่บ่ายสองหมดเลย
อืม
บาดไฟเผาเผา
ครับ เอา
เฮ็ดน่ากินยากเนาะ
มา ใครสนใจทักมาเลยนี่
ขับอยู่หันโอ้ตัวสีขาวตัวสีเหลือง
เฮ็ดห่อละจักบาทกันนี่
ห่อสิบบาทครับ
ห่อสิบบาทหรือว่าห่อห้าสิบห่อเศร้าเป็นยัง
เอาห่อใหญ่บ่ครับ
ห่อเศร้าห่อละยี่สิบ เฮ็ดได้สิมันห้าสิบห่ออยู่ ค่าเห็นค่าเฮ็ดคือจังร้านค้าทอดนิโปนก็สิได้อยู่ร้อยห่อเฮา
เงินพันครับ
เออ
กำไร
ถ้าเฮ็ดคือจังเฮ็ดขายทอนิโปมือนี่ใบตองหลายๆ
เงิน
ก็สิได้อยู่ดอก
ถอดถอดกลางเรียบร้อย
ร้อยห่อนะครับแต่ว่านี่ก็สิเฮาเฮ็ดห่อใหญ่
ซื้อไปของผม
ก็สิ
ซื้อไปผมไม่ยากเลยผมผม
จักห้าสิบห่อ มาครับมาเชิญครับ
เนี่ย